น่ารักน่าเอ็นดูว่าที่คู่รัก โบว์ เมลดา อาเล็ก ธีรเดช ซ้อมอุ้มเด็กกันแล้ว ยืนยันว่าคุยๆกันอยู่ศึกษาดูใจกันมานานหลายเดือนแล้วสำหรับความสัมพันธ์ของพระเอกหน้าตี๋ อาเล็ก ธีรเดช กับนางเอกสาวหน้าหวาน โบว์ เมลดา แต่ยังไม่ขอใช้คำว่าแฟน เพราะมีหลายอย่างที่ต้องปรับตัวเรียนรู้กันไปก่อน และต้องบอกเลยค่ะว่าตั้งแต่ประกาศออกสื่อก็ขยันสาดความหวานกันไม่หยุดเลยละจ้า ซึ่งฝ่ายชายก็เพิ่งให้สัมภาษณ์ถึงความรักครั้งนี้ว่าแฮปปี้และมีความสุขมาก แม้ที่ผ่านมาไม่ได้มีแค่โมเมนต์สวีทอย่างเดียว เรื่องที่ไม่เข้าใจกันก็มี แต่ความสัมพันธ์ก็จริงจังมากขึ้น เพราะคบใครก็หวังถึงอนาคตอยู่แล้ว ล่าสุดก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักแซวกันออกสื่ออีกแล้วล่ะค่ะ เมื่อมีแฟนๆแอบไปเห็นภาพโบอาเล็กอยู่กับเด็ก ก็ดูเป็นอีกภาพน่ารักน่ารักชวนคิดไปถึงอนาคต ถ้าคู่นี้ลงเอยกันจนมีลูกมีครอบครัว ลูกออกมาคงน่ารักน่าเอ็นดูไม่น้อยเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ